ฮัลโหล สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง พี บี Finland Channel สุขุสุคนเด้อจ้า มือนี้พาเด็กๆมากิน อ่าเนื้อย่างนะครับผม ก็คือว่า อ่าวันนี้วันว่างนะครับผมอ่าคุณแม่ก็ไปบ้านอ่าพ่อลุงอีแพรวพราวไม่ได้มาด้วยเพราะว่าก็เพิ่งแยกกันเมื่อกี้กับแพรวพราวนั่นแหละแพรวพราวไปเล่นกับอ่าลูกของพี่ชาย ลูกหลานของพี่ชายแม่เทพก็เลยไปเล่นบ้านหลังนู้นพี่มาก็เลยไปออกมากินเนื้อย่างครับเด็กๆพี่น้อง น้องโกกิเบอรี่
สวัสดีค่ะ
น้อง เตาถ่านเบอรี่ อ่ะกดไลค์สิลูก เออ
นี่ค่ะ
ก็คือบางคนก็บอกอย่าแกล้งน้องมันมันไม่ได้แกล้งนะ มันเป็นความน่ารักที่แบบว่า เออนำเสนอออกมาให้แบบแฟนได้ได้ได้ขำๆกันแบบกดหัวใจอะไรอย่างนี้น่ะไม่ใช่เรื่องน่าอายนะทุกคนเป็นเรื่องแบบน่ารักน่ารักพี่เอก็มานะ
น้องเอสวัสดีค่ะ
วะ
โอ้ย
เอ้า
น้องอี
น้องเอ
น้องโกกี
โอเคค่ะ
สิมันน้องอหย่างโนปีนากับเขาท่าน เผาท่านพุ่น
เอ้าพี่เป่ายักขาดไว้
มื้อเช้านี่ก็เลี้ยงให้ตาหัวจะมอง
เจ็ดโมงครึ่งค่ะคนนี้นอนว่าอันเพิ่นนอนไปแล้ววันนี้เพิ่นตื่นนั่นตีห้าบ่ตื่นตีห้าก็เลยได้ เลี้ยงเพิ่นจนนั่นล่ะนอนอีกที่ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ตื่นสิบโมง
แล้วก็ช่วยช่วยปวดหัวเนาะมาอิ่ม นุสซี่กับมานุสซี่กลับแล้ว
ค่ะเอาแล้ว
ไปบ้านแฟนเอามือเนี่ย ไปบ้านแฟน มือเนี่ยก็ล่อเต่าอยู่พี่น้องล่อเต่าอยู่นะครับผมเป็นเป็นเนื้อย่างแถวแถวแถวบ้านนี่แหละแถวบ้านพี่น้องนะครับผมกะ เอ่อ เอามาท่านเพราะว่าอยู่บ้านประเทศเนื้อกินเฮ็ดอยู่แต่ว่ากับ ให้เพื่อนกินซะพี่มาแฟนเอามากินข้างนอกเปลี่ยนอารมณ์อยากกินมื้อนี้จะขึ้นอยากกินเนื้อย่างนี่พี่น้อง
ฝนตกลงเลย
ฝนตกน้ำอากาศมันดี อืมแค่ภาพมันกินข้าวอิ่มแล้วมันเลยบ่มานำ เราเอาเราไปก่อนนี่เพราะว่าเพื่อนจะว่าอันทำไมแฟนไม่มาด้วยอีกล่ะ
ต้องกินของไปแล้ว
นั่งกินอีหยังก่อนพี่เท่า
ท่านกินส้มตำ
ผมดำ
เออกินกินด้วยกันกินเครื่องทอง อีกทองนึงแล้วกินนั้น
พี่เอกกินด้วยกัน
พี่เอพี่เอแบ่งช่องท้องไว้ไง
ว่าบอกกันเลยไว้แล้ว
แบ่งกระเพาะไป
เลี้ยงอะไร
โกกี้บอกว่าเกือบก็หายซ่อนก็หาย
พี่น้องคะอยู่ออฟฟิศไม่ได้ของหายเด้อรู้สึกว่ามันมันสิหายไปเองแบบว่า
มันอยู่หลายมันอยู่หลายคนมันมันหลงไปลง
มันอาจจะเป็นเพราะว่า
มันไปตัวที่ตัวเดียน
ปลั๊กไฟกับว่ามี
เราจะฟักไฟกับหาย
ปลั๊กไฟเงา
แบบรู้สึกว่าอ้าวอหย่างแบบหาบ่ของบ่ค่อยเห็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาใส่สถานที่หลายๆคนจริงๆนะหลายๆอย่างก็อาจจะคลาดเคลื่อน
อีกอย่างพี่ไม่ได้ล็อกด้วยแล้วก็คนเข้าออกยี่สิบสี่ชั่วโมงได้
ใช่
ประตูมันล็อกไม่ได้มันอีกด้านหนึ่งมันเปิดได้ใช่
นั่นเหรอ จะจะว่าเท่าที่หนูสังเกตคือ
มันติดสายไฟ
สอนก็สอนสิหายไปมือละอัน ถามพี่เอเบิ่งเวลาเวลาไปกินข้าวอยู่ออฟฟิศจะบ่ค่อยมีสอนว่า
หนูเขาบอกอิ่มไงเขากินช้อนเอาไปนั่ม
มันหลาย
เขาไม่อิ่มเขากินช้อนไปด้วย
จะอิ่มใส่ไหม
ลำบาก
ท่านชินแล้ว
แต่ว่าออฟฟิศบรรยากาศดีมากเวลาฝนตกแบบ ข้างหลังนั่นเป็นทุ่งนา
บึบบึบลงมาเฉย
ข้างหลังนั่นเป็นทุ่งนา
แล้วก็เปิดบ้านเหรอ
ใช่บรรยากาศดีมาก
จังว่าโกกีจะได้ว่านป่า
วะ
ปล่อยป่า
ว่าปลาเยอะมากเลยนะ
โกกีว่านป่า
จริงเหรอ ไม่ได้เห็นป่าได้เห็นแต่หมามือใดมือใดที่แดดมัน
หมาคุยยานบ่
โอ้ยขยันนั่นแต่ออกมาแบบซาเต็มเลยโอ้
ถ้าพันโตลงไปหันเงิน
มือใดหมา
ยต้อง
หมื่น
มือใดแดดมันร้อนหรือว่าหมามันสิมาคุยขยะมันสิไปเล่นน้ำใช่ไหม
นั่งเต็ม
ไปเล่นน้ำ
ปเต็ม
หมามันไปเล่นน้ำ
บอกเพื่อนออฟฟิศเป็นบรรยากาศออฟฟิศเนี่ยแบบ
ว่านปลาดุกจังน้อยนี่
ว่างๆช่วยกินปลาดุก
ลงเป็นพันโตแล้วโอ้ดู
ปลาดุกไม่ได้อยู่สระนี่จ้าอยู่สระโมเดล
โอ้เดี๋ยวคุณบอก
แม่นสระใหญ่บ่มีปลาดุกว่าปลาดุกหัน คันนี่ปลาดุกนี่เพื่อนว่าขึ้นหนักคือ
เออไอ้นี่ก็
น้องไม่ค่อยทานปลาดุกเพราะหน้าตาน้องเหมือนปลาดุก นะฮะทุกคน
คือว่าบ่ค่อยทานบ่ทานเลย
รอดหน่อยอย่างอยู่พี่น้องรอดหน่อยอย่างอยู่
หนูกินอยู่เด้หนูมาแต่ว่า
มื้อนี้กับตอนนี้กับเป็นเวลาจะโมงแล้ว
แต่ว่าเวลาแต่ว่าหนูกินมันติดมือ
สี่หกโมงแรงแล้วพี่น้องฝนก็สิตก โตดอกก็เยอะแล้ววะ
บ่กิน พี่จะพอกิน
มันต้องปลาดุกบ้านมันนึงมัน นี่คันเฮาเลี้ยงอยู่หลังบ้านสิบ่บ่บ่ข้าวดอก
ตะกี้ไปโรงเรียนยายหนูซื้อปิ้งปลาดุกมาให้กินนะนะกับเขาวกับเขาวเมื่อเช้า
เอออันนั้นมันปลาดุกตลาด
ปลาดุกตลาดข้าวข้าวดิ
ข้าวอย่างข้าวเดียวเบิร์ด
แต่ว่าทำเห็นหน้าอย่างนี้ก็กินปลาดุกอยู่นะคะทุกคนกินเพราะว่าเคยกินเนี่ยมื้อเช้ากินไปโรงเรียนตะกี้อยู่บ้านนอกไหมตะกี้อยู่กับยายนะคะก็เคยอยู่บ้านนอกมาก่อนก็เลยกินเป็น
โก๊ะ หรอ หรอ อืม โกกีเขาก็อืมเขากับเนาะเขาก็กินมามาฮอลซีร่อยพุ่นเนาะ
โอ้ย
กินกับน้ำตาล
โอ้ย
เขาจะเซเว่นเนาะกินเคฟซีเนาะ
บอเดอร์พี่น้องหนูหนูกินเป็นเด้อซุมันปลาดุกอย่างซุหนูกินเป็นเบิดแต่ว่าหนูหนูบ่กล้ากินอะไรแม่บ่กล้ากินกบก็เขียดบ่เคยกินนะเสือก็เลยบ่กล้า
เออหนู หนูฝากพี่ปุ้ยซื้อเค เอฟ ซี นะ แต่หนูกิน แต่หนูกินนะ
น้ำตาลกินกบเหรอ
อ่า
โอ
เขาว่า
้
อึ้งอึ้งอึ้ง
ต้มอึ่งนะเขาว่าต้มอึ่งนะมันแสบว่าซั่นแต่ว่าหนูบ่กล้ากิน
แซ่บอีหลีแต่กินขามันแซ่บแซ่บ
ที่เอียงเป็นยังไงมันแสบมันเป็นมัน
แซ่บอีหลีแต่ไม่กินไข่มันได้แต่กิน
แซ่บ ไข่มันมันมัน
น้องเคสไม่ได้มาด้วยน้องเคสไปมุกดาหารกับอัน นี่ยังก่อนกับพี่ตุ้ยกับกับ
ตุย
คุณอาอู
อาอูเขาไปซื้อของที่ อ่าห้าง กับน้องเคสน้องตุ้ยไปด้วยกันพี่น้องอืม เดี๋ยวเพื่อนเอซี่มันจะถามก็ต้องบอกมันก่อน นะครับ
ถามแม่
ถามเพื่อนไปเพื่อนไปอันยังก่อนไปซื้อโทรศัพท์บอกโทรศัพท์ เมื่อเช้าเขาก็ตื่นเช้ากัน น้องๆ กินพักจ้าพี่น้อง
ร้านนี้ก็คือเป็นร้านประจำนะพี่บิ๊ก
ร้านประจำของ
ดูเห็นแบบว่าแต่ละแต่ละเธอที่มากินเวลาถ่ายคลิปเลยสุดก็คือร้านนี้
ก็คือร้านนี้อร่อยสุดแล้ว
ก็คือร้านนี้ตลอดมีตลาดเดียว
ก็คือว่าถึงขั้นแบบว่า
ซื้อน้ำ
เอาน้ำจิ้มอ่ะกลับอุดรด้วยพี่น้อง
ซื้อน้ำจิ้มแบบบักหลายเด้อ
เออหนูเห็นอยู่น้ำจิ้มมาอยู่น้ำจิ้มเป็นแปลกๆว่าเคยกินแบบ
อืม นี่แหละ
น้ำตาลว่าว่ามันสิพาไปกินอยู่มุกดาหารว่าสิว่า
น้ำน้ำจิ้มนางเลือดมากเลยนะ
มาสั่นซื้อร้านมุกดาเนาะเสื้อหรือว่าป้ามุกดาเขตเขตบอกว่าร้านมุกดาบอกว่าอยู่ไปกินเองอยู่มุกดา
ไลฟ์สดของเราก็มันยี่สิบเอ็ดนะพี่น้องนะ
พอดีมีเวลา
สิบเก้านี้นันตาก็ครบสิบเดือนนะพี่
ซ้อม
ยี่สิบเอ็ดวันเกิดพี่
เอามา
อืมคิดก็
พี่
คนละเดือนตุลา
พี่บ๊อบบี้ อันแต่ว่าพอพอนั่งกันลงบอบบี้บอกก็เออบอบบี้บอได้เบอร์บอบบี้บอ
เป็นบอบบี้
ไม่ให้บอรอกับบอบบี้บอ
บ่ได้เอิ้นซื้อ
นั่งกันวางอะไร
นั่งหาเรื่องเอาเลย
โอ้บอกอันนี้อันนี้มันนี่มาได้มาบอก นั่งนั่งกับโบจะเอิญอีหยังไงพอเป็นพ่อก็แบบ
ขนาดไม่ขนาดน้ำอ้อยก็ไม่ได้เรียกเด้
แต่หนูก็เอิญบอบบี้เลย
น้ำตาลก็ไม่เรียกน้ำตาลเด้แบบว่าเวลามาพูดก็จะพูดไปเลยใช่ไหมสมมติว่าจะพูดอะไรกับเราก็จะพูดไปเลยอย่างนี้แหมไม่ได้เรียกเราอะ
เออว่ามาเลย
พูดไปเลย
อุ้ยมาแล้วพี่ตามาแล้ว
น้องก็ร้อนอยู่นะ เอาบาง น้ำซุปเลย นี่น้ำซุป อืม แต่น้ำซุป
พี่อันนี้คือพี่พี่เอไหม ฝั่งพี่
โบท็อกซ์หนูเริ่มละลายแล้วเด้ที่หน้าผากหนูแบบเริ่มแบบว่าเป็นเส้นเส้น
มาพี่น้องเด้อมากินในยาง
อุ้ย
ซีนดาดนะพี่น้องนะมากินซีนดาดนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ
สิ้นดา
ซีนดาดภาษา
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่ายัง
ภาษาสปปลาว ซีนดาดกับซีน
สิ้นดาดเอาเอาสิ้นมาดาด
เอาชิ้นเนื้อเนี่ย
อ๋อมาดาดไป
โอ้
มาดาดใส่ไฟซีนดาด
อ๋อเนื้อย่างแต่ว่าเขาเรียกว่าชิ้นดัก
แปลกๆเนาะมันเป็นแปลกๆเนาะ
แปลว่าคำแบบตรงๆสิแม่
ภาษาโบราณครับ
ซีนดาด
สมัยตะกี้เขาเป็น
อันจักรยานกับว่ารถถีบเหรอบ่
อันน้ำก้อนเนี่ยเขาจะก็เอื่นตะดุมันเป็นคำเก่าๆดิถ้าคนเอาอีเดียเขาก็เอื่นน้ำแข็งแหละ
อืมน้ำข้น
น้ำก่อน
น้ำก้อนนี่ก็สิเอื่นแต่คนดีแบบผู้เฒ่าคักๆสินะแต่ว่าเขาสมัยใหม่เขาก็จะเอื่นน้ำแข็งอยู่แต่ว่าคิดว่านะ
ปกติก็จะแย่หนูแล้วว่าสีเขียวกับว่าสีแหล่เด้
เจอ
แม่นบ่สีน้ำเงินสีน้ำเงินก็สีเขียว
เขาเรียกว่าสีฟ้า
แต่ยายเธอยังไม่ได้แก่มากนะใช่ไหมหรอ
สีอย่างนั้นที่มัน
ยาย
รู้รู้รู้แต่ว่าผู้เฒ่าเขาเจ้ากับว่าสีเนาะผู้เฒ่าเขาเจ้ากับว่าสีแหล่ๆเบิด
ยายยายกูกี่เท่าไหร่ห้าสิบเท่าไหร่
ห้าสิบกว่าๆค่ะ
อืม
แม่น ยายหนูยังไม่แก่
ตอนสมัยอันที่ฉันไม่เด็กน่ะนางครึ่งสี่สิบกว่าเองนะ
ใช่
ยายขนาดบ้านเถาซ้ำ
ใช่ตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าๆเองยังไม่หกสิบเลย
อืมเพราะถอยไปประมาณหกเจ็ดปีนะ
เพราะว่าแม่หนูก็แม่หนูก็เกิดก่อนพี่เพียวไม่กี่ปีเอง
<laughs> โอ้ย โอ้ย
จะว่าพี่แพรเหรอ
บ่แม่น
ไม่อ้ออะไร
แม่หนูสามสิบเจ็ดสามสิบแปดเนี่ยล่ะ แม่นตามประแตว
เพราะรู้ว่ารุ่นเดียวกันนั่นแหละ
แม่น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 
ก็นางผู้น้อยแม่น่ะนางผู้น้อย
แม่แม่หนูพูดน้อยๆตัวตัวน้อยๆแม่น
หน่อยเหมือนบ้าน
น้อยเบิดบ้าน
แม่นาง คือก่อนประมาณสามสี่ปีนี่แหละ ก็สามปีสี่สี่สี่ห้าหกเจ็ดประมาณนี้
ประมาณนั้นก็เกิดก่อนพี่แพรวอยู่
ก็เกิดก่อนอยู่อะไรช่วยขำช่วยแกง แกงแพรวๆแล้วหนึ่ง
คิดบอกเมื่อกี้ว่า
พี่เอคิดพอว่าอย่าง
ว่าอยากหัวซื้อ
ถึงว่าว่าอย่าง
จะได้ยังเมาคืนนั้นนะ
ว่าแต่น่าอยากหัวนะ ก็จะมือนั่นเนาะพี่เอหนูมา
อัน จะได้ยังเมาคืนนั้น
มาโลตัสเห็นไหมหนูมาอย่างกัน
แม่หนูเกิดก่อนพี่แพรวไม่ไม่เยอะนะเนาะ อืม ยังตบมุกตลกเลยเลย
กูกี่นั่งกับบริษัทมันไม่ค่อยเต็มนะ
แม่หนูบ่ค่อยเต็ม
เกินเกินยังน้อยนั่น ไม่เป็นร้อยหนึ่งได้ร้อย
หาน้ำมือกับเกินแต่ว่าหาน้ำมือกับบ่พอหาน้ำตาลเบิ่ง
ร้อยยี่สิบ โอ้ยแต่มันเจอคนอะไรพี่ดูสิพี่โกกีเป็นอะไรไม่รู้แต่ละวันเป็นบ้าเป็นบอยอยู่เออก็อยู่ก็เป็นผีบ้าเนาะ
หาแล้ว เออ บ่แม่นมื้อนั้นถามหาอันถามหาโทรศัพท์ตัวอยู่มือน่ะแหม
เป็นยัง
บ่แม่นว่าถามหาโทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่ใส่น้ำตาลผู้ใดเอาไป
เหตุผลที่กูตีกล้องนี่แหละกูฝุ่น
โทรศัพท์ผู้ใดเอาไปจังซี่แหมโทรศัพท์อยู่ไสจังซี่แหมแต่ว่าอยู่มือเจ้าของ
มีคนมาเคาะประตูกันแล้วของ <laughs> คุณบอกว่าเขาเป็น
เอออันนี้นางแกงให้อยู่ พี่โกกีนุชนุชนุชระเบื่อมากว่าสันเวลามาเวลาอ่านคนมาเคาะห้องนี่
เก่งตัวเนาะ
มันได้ไปเปิดประตูทุกคืน
วิ่งเข้าห้องน้ำตลอดเลยว่าสัน หลบแต่หน้าเพิ่นมา เออสวยเนาะ
ก็อยากก็อยากก็อยากอายเพราะว่าแบบว่าเฮาบ่พร้อมแบบว่า
อืม
เฮาบ่พร้อมที่จะเจอนะคะผู้ใดหาลหาหาลางคนหาลางมื้อแบบว่าเพิ่นก็มาขอเอิ้นเฮาไปถ่ายคลิปจังซี่นะ
ว่าเอา
แล้วก็ <laughs> มันมีประสบการณ์
แต่ว่าแต่ว่าน้องก็ยังไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหม
ไม่มันมีประสบการณ์ก็คือเหมือนกับว่าหนูหนูหนูก็ยังนอนอยู่เป็นบอยบางคนก็คอมาเอิ้นไปถ่ายคลิปจังซี่นะคืออย่างเหมือนน้ำน้ำตาลน้ำตาล น้ำตาล ตอนนั้นนะสภาพน้ำตาลก็คือว่าน้ำตาลอ่ะก็คือแบบอาจจะแบบว่าไม่น่าดูใช่ไหมแต่ว่ามีคนเอิ้นน้ำตาลไปถ่ายคลิปน้ำตาลก็
แต่ว่าเอาด้วย
น้ำตาลก็เลยรีบไปจัดการเจ้าของสินะ เข้าใจอยืนบ่
ก็ถ่ายได้อยู่แต่ว่าก็ขอเวลาไปตัดพาพาแป้งนิดหน่อย
ใช่บาง บางทีเราก็ยังบางทีเราก็ยังไม่ได้เตรียมตัว
คือเพิ่งตื่นไงคือจะ
อยากหัว
แบบตื่นสดๆตอนนี้เขาจะเคาะประตูเลยนะ
ก็เป็นเรื่องขำๆกันไปทุกคน เนื้อย่างไหมพี่น้อง วันศุกร์อยู่
มันสุก
รู้สึกว่าน้ำจะแรงกว่านะ
วันศุกร์
อันนี้แห้งกว่าอันนี้แห้งกว่า
เมื่อวันพุธพี่น้อง
ไอบีซีเล็กอยู่อีกเหรอไม่รู้
สรุปอันนี้น้องชายน้องสาวค่ะ หนูงงมากอันติ๊กต็อกงงมากเลยค่ะสรุปแบบว่าคือเขางงอีหลีนะเมย์เขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาเมนแบบแกงได้แต่ว่าคือคำว่าเขางงจริงๆว่า สรุปเป็นน้องชายน้องสาวจริงนะแต่แบบแต่มันเป็นเขาเขาขืนหัวคอยไว้สิแบบว่า
แมนเขาก็อาจจะงง
แต่ว่าคนที่เข้าใจครับว่าเขาไปตอบตอนว่าน้องน้องน้องชายค่ะแต่เป็นสาวสองอย่างนี้สินะแต่ว่าความขำคือสรุปแล้วเป็นเป็นผู้เป็นทอมหรือเป็นอย่างอย่างไปอย่างสันนะ
บางคนก็งง แมน
คนที่ว่าทอมก็มีเยอะนะ
เขาก็งงเพราะว่าแบบบางคนเขาก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่ารู้เรื่องราวเราอะไรขนาดนั้นสินะบางคนเขาก็เพิ่งบางคนเขาก็เพิ่งเห็นเพิ่งรู้จักสินะแต่มีเด้ แบบก็ดีมากครับพี่น้องคะมาอยู่นี่
แต่ว่าบอบบี้ตะกี้ไม่ติดอยากหัวอีหลีเป็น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 น้อยแต่อยากหัวแบบว่าน้ำหนักเหตุเทศเป็นที่อยากอยากเป็นพระเป็นอย่างไปสัน
แต่อยากหัว ถามน้ำตาลดูสิอันเอียงกันนะไปเบิ้งคลิปแรกเลยไหมคลิปแรกของช่องหนูที่เมื่อคืนกลับไปดูคลิปแรกที่พี่บิ๊กเปิดช่องให้นะแต่อยากหัวแต่อยากหัวเนาะ
เมื่อคืนนี้ไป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 เมื่อคลิปแรก ปากเจอเจอหัวโปก
เห็นหน้าเจ้าของก็ยังอยากหัวอยู่
แล้วก็เฮ็ดผมมาโปก
เออมันแต่อยากหัวแบบรู้สึกว่าเอ้า
แต่ตอนนั้นก็คิดว่าเจ้าของกำลังสวยๆเลยนะ
ตะกี้ ตอนเฮาคิดว่าเจ้าของโอเค
ตอนนั้นตอนนั้นก็คือว่าที่หนึ่งแล้วก็คิดว่าตัวเองหักแล้วเพราะตัวเองก็ผิวขาวแล้วนี่นุ่น
ใช่แต่ว่าแบบพอกลับไปดูกับแบบตลกเจ้าของสินะ
อืม แต่ว่าแต่ก่อนน้องน้องหนาเฉยยังไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้นะ สมัยก่อนนะน้องนะ
ก็แมนยูก็เราอาจจะเป็นสาวขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราโตขึ้นใช่
อ๋อฮอร์โมนใช่ไหม น้องหนาหนาเฉยก็เลยขึ้น
แต่ว่าช่วงนี้ก็กำลังฟื้นฟูนะคะพี่น้องค่ะกำลังฟื้นฟูเจ้าของ
มาทุกคน อืม ครับ บ่เปล่าพี่น้องเอ้ยหิว โนเบล